ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำอะไรชิวๆสักหน่อย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม IRAyummy ตอนนี้ก็เป็น Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ 6 กันแล้วนะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็เตรียมรับชมกันในคลิปเลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย เหตุการณ์ตอนนี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยครับ ที่ผมบอกว่าจะแอบมาฟาร์มเวลเพราะว่าเวลของผมนั้นมันขึ้นช้าเหลือเกิน หลังจากนั้นผมก็ได้ไป enchant ดาบสุดเทพของผมนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ช่วยชีวิตผมได้ดีมาก ทั้งการฟาร์มเวล ฟาร์มเนื้อ ฟาร์มขนไก่ เพราะว่าดาบอันนี้มันติด looting ไว้ด้วยนะครับทำให้ของเนี่ย drop ได้เยอะขึ้น หลังจากนั้นผมก็ได้ไป trade กับ Traveler Trader แต่ว่าของที่เขา trade นั้นช่าง ไม่ดีเลย ผมก็เลย trade ลาเข้ามาแทนนะต่อมาผมก็ได้ไปลงเหมืองเพราะว่าแร่ของผมนั้นมันใกล้จะหมดแล้ว ผมต้องการแร่มากกว่านี้ ผมได้ไปขุดเหล็กเพิ่ม เพราะอาจจะได้ใช้ในวันข้างหน้า อย่างเช่นสร้าง iron golem อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยขุดมาเยอะๆเลย แล้วก็ขุดทองเพราะว่าผมจะไป trade กับพวก piglin ระหว่างขุดก็เจอเพชรก็ขุดมาด้วยเลย แล้วก็พวก slime ผมก็ได้มากำจัดมันเพราะว่าผมต้องการ slime ball อะ ซึ่งมันเอาไปทำสารพัดประโยชน์ได้เลย อย่างเช่นเชือกหรือไม่ก็ เขาเรียกที่อะไรนะ ที่มันดันบล็อกแล้วมันก็ดึงกลับมา นั่นแหละ slime ball ก็ดี เอาไว้โดดดึงๆได้ด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้มาขุดเพชรเพิ่มเพราะว่าผมจะเอาไปทำชุดเกราะเพชร ซึ่งที่ขุดของผมนั้นมันช่างโคตรดีเหลือเกินมันติด fortune ด้วยนะ ผมขุดไปไม่ถึง 10บล็อกด้วยมั้งได้มาตั้ง 25 ก้อนเนี่ย fortune 3นี่ดีจริงๆ แล้วก็เจอสายแร่เหล็กด้วย เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลย หลังจากนั้นผมก็ได้เอาของมาเก็บใส่กล่องแล้วก็ครับเตาเผาเพิ่ม เพราะว่าเหล็กที่ผมขุดมาได้นั้นมันติด fortune ด้วย มันก็เลยออกมาโคตรจะเยอะเลย แล้วผมก็เอา coal มาครับเป็นเศษ coal นะ หลังจากนั้นก็เป็นการเอาเหล็กทั้งหมดกับ coal ทั้งหมดเนี่ยยัดใส่เตาไปนะ มันช่างเยอะซะเหลือเกิน ต่อมาหลังจากที่ผมเอาเหล็กยัดใส่เตาเผาทั้งหมดผมก็ได้ออกมาจากเมืองแล้วก็กลับมานอนที่บ้านนะ เช้าวันต่อมาผมก็ได้สังเกตเห็นว่าเกราะเหล็กของผมนั้นใกล้จะพังแล้วผมก็เลยครับเกราะเพชรเพิ่มมันแม่งซะเลยนะแล้วก็จัดการใส่ให้เรียบร้อยโอ้โหมันช่างดีซะเหลือเกินผมได้ออกมาสู่วิญญาณชาวสวนแล้วก็ไปขุดฟักทองเพิ่มเพื่อจะนำไปแกะสลักเป็น jack-o'-lantern นะเพราะว่าผมมองว่าถ้าเอา jack-o'-lantern อันนี้ไปปักแทน torch เนี่ยมันจะดูสวยงามกว่านะลองคอยดูกันแล้วกันผมได้ทำการขุดดินลงไปแล้วก็นำ jack-o'-lantern เนี่ยวางลงไปในหลุมเพื่อทำให้แบบว่าไม่มีอะไรยื่นออกมาแล้วก็ทุบ torch อันเก่าออกแล้วก็แทนที่มันด้วย jack-o'-lantern นะ หลังจากนั้นผมก็ได้กลับลงไปที่ฟาร์ม monster ของผมหยิบหมวกทองขึ้นมา เพื่อที่จะเอามันไปซ่อมนะไว้ใส่กัน piglin หลังจากนั้นผมก็ไปขุด flint เพิ่มด้วยจอบ fortune ของผมมันจะติด flint ทุกดอกเลยแหละแล้วก็ไปฟาร์มไก่เพิ่มฟาร์มขนไก่สิไม่ใช่ไก่ต่อมาผมได้กลับมาลงที่เหมืองอีกครั้งเพื่อที่จะไปขุด obsidian นะเพราะว่าผมมี plan ที่จะสร้างประตูนรกแล้วนะจะได้จบเกมไวๆผมอยากเล่นเกมอื่นละหลังจากนั้นผมก็ได้มาดู เขาเรียกอะไรนะ enchant ที่โต๊ะ Enchant Table ผมได้มาฟาร์มหนังวัวฟาร์มเยอะๆเลยดาบผมมันติด fortune มันก็คงต้องได้เยอะอยู่แล้วล่ะหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าไปที่ฟาร์ม monster ผมอีกครั้งเพราะว่ามันมีหมวกหนังอยู่เยอะแยะเลยนะซึ่งมันเอาไป enchant ที่โต๊ะ Enchant Table ได้แล้ว enchant รอบนี้มันก็เหมาะกับการลงนรกซะเหลือเกินนะผมก็เลยเอามาถอด enchant ให้หมดเลย โอ้ Fire Protection 4นี่มันสุดยอดจริงๆต่อมาผมก็ได้เอาเกราะเพชรของผมนั้นไปตีบวกแต่ว่ารู้สึกว่าเลเวลผมไม่พอผมก็เลยต้องกลับไปที่ฟาร์ม monster อีกครั้งเพื่อฟาร์มเลเวลนะ หลังจากฟาร์มไว้จนพอใจผมก็ได้กลับขึ้นพื้นโลกมาเพื่อขุด sugar cane เพิ่มเพื่อเอา sugar cane นั้นไป craft กระดาษเพื่อไปทำสมุดต่อ เพราะว่าสมุด enchant ของผมนั้นมันหมดแล้วอะแล้วก็นำสมุดมาถอด enchant จากรองเท้าหนัง หลังจากนั้นผมก็เอาเกราะเพชรที่เหลือนั้นมาตีบวก enchant เพิ่มซึ่งรองเท้าผมนั้นมี Deep Strider แล้วตอนนี้ผมก็ว่ายน้ำเร็วอย่างกับอควาแมนมันช่างสุดยอดจริงๆต่อมาผมก็ได้ใช้ม้าเนี่ยไปสำรวจพื้นที่เพิ่มระหว่างสำรวจผมก็ได้เจออะไรมากมายอย่างเช่นประตูนรกอันนี้ก็คือแบบว่า มันมีทองนะแต่ว่ามันไม่มีกล่องเลยผมก็เลยต้องปล่อยมันไป ระหว่างทางก็เจอ biome ใหม่อย่างเช่น cherry blossom ใช่ไหม biome นี้ผมก็เลยตัดต้นมันไปสัก 2-3 ต้นนะแล้วก็เก็บต้นอ่อนมันมาด้วยเพื่อที่จะไปปลูกที่บ้านและอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกไม้ที่นี่มันก็สวยเหมือนกันนะเหมาะกับการไปปูพื้นหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเปลี่ยนม้าตัวใหม่เพราะม้าตัวเก่าของผมนั้นมันวิ่งช้ามากเลยผมวิ่งไปรีบวิ่งเองยังจะเร็วเท่ามันเลยนะ ระหว่างทางผมก็ได้ไปขุดฟักทองเพิ่มเพื่อไปทำ jack-o'-lantern แล้วก็เจอลังโจรด้วยแต่ผมไม่มีเหตุผลที่ต้องไปบุกควบม้าจนมืดผมก็ยังไม่เจอหมู่บ้านเลยนะแต่ว่ามาอีกหน่อยผมก็โชคดีเจอหมู่บ้านพอดีผมก็เลยค้างคืนที่นั่นมันซะเลยนะ เช้าวันต่อมาผมก็ได้ตอบแทนบุญคุณหมู่บ้านนี้ด้วยการปล้นสะดมมันซะเลยนะผมว่าพวกเขาจะรักผมกันให้มากๆนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ควบม้าออกมาแต่ว่าปัญหามันก็มีด้วยนะ คือม้าเนี่ยมันวิ่งผ่านป่าไปได้เพียงแค่2บล็อกเนี่ยมันผ่านไม่ได้หรอวะมันอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอหลังจากผ่านป่ามาได้ผมก็มาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งนะซึ่งมันเป็นหมู่บ้านไม้สนซะด้วยนะสวยเลยผมก็เลยขโมย เรียกขโมยไม่ได้ผมยืมเชอรี่เข้ามานะหลังจากนั้นผมก็ได้ผจญภัยต่อแต่ว่าระหว่างผจญภัยเนี่ยมันก็จะมืดอีกแล้วนะผมก็เลยต้องวิ่งกลับหมู่บ้านมาเพื่อค้างคืนที่หมู่บ้านเขานะ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปผจญภัยต่อนะวิ่งจนไปแบบว่าเจอ biome ใหม่ด้วยล่ะ ซึ่งมันเป็น biome เขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย dark oak หรือเปล่า น่าจะใช่นะ แต่ว่าผมก็รู้สึกเบื่อ ผมก็เลยพาม้าเนี่ยว่ายน้ำกลับเพราะว่ามันวิ่งผ่านป่าไม่ได้เลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้คิดที่จะกลับหมู่บ้าน แต่ว่าผมก็หลงนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ยังโชคดีที่กลับมาหมู่บ้านเดิมได้ แต่ว่า villager ตัวนี้มัน trade ไม่ได้ ผมก็เลยไม่ได้ตั้งใจตีม้าหรอก ผมจะตีหญ้าข้างๆอ่ะ แต่ว่าม้าผมมันสิ้นชีพไปเสียแล้ว ผมก็เลยจับม้าตัวใหม่ แต่ว่าไอ้ม้าตัวใหม่เนี่ย มันโคตรจะช้าเลยอะท่านผู้ชมดูสิ ให้ผมลงไปวิ่งเองเนี่ยยังจะไวกว่าเลยอะ แต่ว่ามันก็ใกล้จะมืดแล้ว ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ ต้องค้างคืนที่นี่อีก วันต่อมาผมได้มาเจอม้าตัวใหม่แล้วก็ tame มันได้ ซึ่งเจ้าม้าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะเร็วเลยผิดกับไอ้ม้าตัวเมื่อกี้ ที่ผมนึกว่ายายผมลงมาวิ่งเองเลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ควบม้าตัวเนี้ยกลับมาถึงบ้านเลยนะ เพราะว่ามันเร็วมากๆ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวอะแต่ว่าของมันก็ไม่ respawn นะ แล้วผมก็เอาม้ามาเก็บ แล้วก็ไปเอาเบอร์รี่ไปปลูก แล้วก็ขุดฟักทองเพิ่มเพื่อเอาไปทำ jack-o'-lantern นะ เพราะว่ามันจะได้สว่าง แล้วก็เอาของที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไปเก็บด้วย อย่างเช่นพวกขนไก่ที่ฟาร์มมาระหว่างทางเนี้ย ผมก็เอาไปเก็บ หลังจากนั้นผมก็เอาฟักทองนะมาต่อแถวกันเพื่อตัดทีเดียวเลยเป็น jack-o'-lantern แล้วก็ไป craft เป็น jack-o'-lantern เรืองแสง แล้วก็เอามันไปวางประดับไว้ทั่วบ้านเพื่อให้เกิดแสงสว่างให้ทั่วเลยนะ เพราะว่าผมไม่ชอบเวลา monster มาเกิดใกล้บ้านเลยนะ พอมันหมดผมก็ craft ใหม่แล้วก็ไปวาง และนี่ก็คือผลงานที่ผมทำได้ก็คือโอ้โห มันโคตรจะสว่างแล้วก็ไม่มี monster เกิดเลยนะ สวยจริงๆเลยอะ วันต่อมาผมได้เอา deepslate เนี่ยไป craft เป็นบล็อกแบบว่าที่สวยๆเลยนะ เพราะผมจะไปทำแท่นวางประตูนรก แล้วก็มาเคลียร์พื้นที่ที่จะวางแท่นวางแล้วนะ ให้มันดูโล่งๆ จากนั้นก็ปูดินลงไป แล้วก็วางพื้นฐานทั่วไปทุกคนก็คอยดูเลยนะ ช่วงนี้ผมจะไปพูดแล้วเพราะว่ามันดึกแล้วอะนะ ผมมาพากย์ตอนดึกอ่ะมันเงียบดีผมชอบ ระหว่างนี้คุณผู้ชมก็ดูผมสร้างประตูนรกไปก่อนนะ ใครที่อยากดูตอนเสร็จเลยก็ข้ามไปตอน 9 นาทีได้เลยนะครับ หลังจากสร้างเสร็จเนี่ยผมก็ได้เตรียมตัวให้พร้อมแบบว่ามา craft flint and steel ให้มันกลายเป็นไฟแช็ก แล้วก็เข้าไปในประตูนรกเลยละนะ โอ้โห แล้ว position ที่เกิดเลยก็คืออีกนิดเดียวจะตกลาวาอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เลยจัดการวาง jack-o'-lantern ให้ทั่วเพราะว่าในนรกอ่ะจริงๆมันมืดมาก แล้วจากนั้นก็มาเคลียร์พื้นที่รอบๆ ปูพื้นที่ระหว่างหน้าทางเข้าเพื่อแบบว่าผมวิ่งเข้ามาแล้วมันตกลาวาอย่างนี้ก็แย่เลยนะ ปิดท้ายด้วยการวาง jack-o'-lantern ไว้ แล้วผมก็กลับโลก overworld ปกติเลย กลับมาผมก็ได้วาง jack-o'-lantern เพิ่ม แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมานอนนะ เช้าวันต่อมาผมได้นำต้น cherry blossom ที่ได้มาจาก biome เชอร์รี่เนี่ยมาปลูกไว้ใกล้ๆกับประตู Nether เพื่อประดับตกแต่งมันสักหน่อยให้มันดูสวยๆอะ ว้า สวยจริงๆเลยเว้ย part นี้ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยว part หน้าจะเล่นยัน end game เลย ผมอยากไปซีรีส์อื่นต่อละ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ 6 part หน้าอาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าผมอยากไปทำซีรีส์อื่นต่อแล้วล่ะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ